หลังจากบ้านพักคนหนังมนุษย์ ความตื่นเต้นเร้าใจยิ่งกว่ากำลังจะมาถึง ผู้หญิงคนหนึ่งถูกวางบนโต๊ะอาหาร เตรียมพร้อมที่จะกลายเป็นอาหารย่างวันขอบคุณพระเจ้า เมื่อเห็นขาของผู้หญิงคนนั้นถูกทาด้วยน้ำมันมะกอก คนอื่นๆก็เริ่มคลั่งไคล้ด้วยความหวาดกลัว เพราะหลังจากย่างผู้หญิงคนนั้นเสร็จ ก็จะถึงตาพวกเขา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันก่อนวันขอบคุณพระเจ้า ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆแห่งหนึ่งในเมือง ซูเปอร์มาร์เก็ตจัดโปรโมชั่นช้อปปิ้งฟรีตอนเที่ยงคืน แต่สำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้น เมื่อข่าวออกไป ผู้คนมากมายก็มารวมตัวกันหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ช้อปปิ้งฟรี เมื่อเห็นคนมากมายขนาดนั้น พนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตเร่งจัดเรียงสินค้า รปภก็พยายามรักษาความสงบเรียบร้อย แต่เมื่อเหลือเวลาอีกเพียง สิบ นาทีก่อนถึงเวลาเปิดทำการ ฝูงชนก็เริ่มส่งเสียงดังขึ้น เพราะลูกสาวเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ต ลิซ่า ได้พาเพื่อนๆ เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนผ่านทางเดินของพนักงาน ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขาเพิ่งเลือกของ แล้วก็อวดกับคนข้างนอก ลูกค้าที่รออยู่นานก็เดือดพล่านขึ้นมาทันที พวกเขาฝ่าฝืนทุกอย่างพังรั้วกั้น แล้วก็กรูเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต พนักงานรักษาความปลอดภัยเห็นดังนั้น จึงอยากจะเปิดประตูกระจก แต่ฝูงชนที่บ้าคลั่ง กลับไม่ให้เวลาเขาไขกุญแจที่รูกุญแจเลย ทุกคนเหยียบย่ำรปภกรูกันเข้าไป บางคนยังโดนเศษกระจกจากกรอบประตูบาด แต่เขาก็ยังพยายามเข้าไปข้างใน เพียงเพื่อแย่งนมกล่องที่ลดราคา ทุกคนทำเหมือนวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึง ไม่สนใจความปลอดภัยของคนอื่นแย่งกันไปหมด พอเห็นว่ารปภยังหายใจอยู่ ผมหยิกก็เลยอยากคลานเข้าไปช่วยเขา ผลก็คือข้อมือของเธอหัก หลังจากสะดุดล้ม หญิงสาวผมบลอนด์ก็คลานไปข้างหน้าด้วยความหวาดกลัว พยายามหาที่เปลี่ยวๆหลบซ่อน แต่ในตอนนั้น หลังจากชนหญิงสาวผมบลอนด์จนเสียชีวิต หญิงร่างท้วมที่โหดเหี้ยมก็ขับรถไปมาซ้ำๆ ทำให้ผมของเธอพันเข้ากับล้อรถ กระชากวิกผมของหล่อนออก ทุกคนฉวยโอกาสในความโกลาหล ระบายความโกรธที่อัดอั้นออกมา จนกระทั่งหัวหน้าตำรวจมาถึง เหตุการณ์เหยียบกันถึงได้สงบลง หยุด กิจกรรมพิเศษของวันขอบคุณพระเจ้า กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมโดยไม่คาดคิด ครอบครัวของเหยื่อวิพากษ์วิจารณ์การเตรียมการที่แย่ของเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ต แต่วิดีโอจากกล้องวงจรปิดในคืนนั้นถูกลบไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ถูกดำเนินคดี ซูเปอร์มาร์เก็ตยังคงเปิดดำเนินการตามปกติ และในวันขอบคุณพระเจ้าปีถัดมา เขายังต้องการจัดขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ไม่คาดคิดว่าวันขอบคุณพระเจ้าปีนี้ จะเป็นงานเลี้ยงของคนชั่ว เหยื่อรายแรก คือหญิงอ้วนที่แทงผู้หญิงผมทองจนตาย เธอทำงานเล็กๆ น้อยๆในร้านอาหาร เมื่อได้ยินว่าเพื่อนได้งานจากเว็บ ห้าสิบแปด เธอจึงปิดร้านก่อนเวลา เพื่อไปแสดงความยินดีกับเพื่อน แต่ในตอนนั้นเอง เธอเห็นหน้ากากวางอยู่บนเคาน์เตอร์ น่ากลัวมาก ฉันเลยโยนมันลงถังขยะ แต่หลังจากนั้น ผู้ชายคนหนึ่งที่สวมหน้ากากแบบเดียวกันก็ปรากฏตัวขึ้น หลังจากที่เขาผลักผู้หญิงอ้วนไปติดกำแพง เขาก็ฟันมีดไปที่มือของเธอ ผู้ชายคนนั้นดึงผมของผู้หญิงอ้วน และกดหัวของเธอลงในอ่างน้ำ สามสิบ วินาทีต่อมา ป้าอ้วนถูกดึงออกมา แต่หลังจากนั้น ชายคนนั้นก็เปิดตู้แช่แข็ง